สบายดีเนาะพี่น้อง มาพ้อกับบ่าวตุ่นสาวจิดพาแซ่บเนาะ มื้อนี้บ่ได้พาพี่น้องมาแซ่บพี่น้อง มื้อนี้จะไปหาเห็ดปวกพี่น้องเพิ่นว่าเห็ดปวกออกหลายเนาะ เพิ่นเอามาขาย มื้อนี้ไปผู้เดียวพี่น้องเนาะ เพราะว่าสาวจิตเพิ่นไปกรุงเทพแล้วพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวตุ่นอยู่ผู้เดียว ไปหาเห็ดปวกพี่น้องเพิ่นว่าเห็ดปวกออก เห็ดปวกออกหลายเพิ่นว่าเขาเจ้าเอามาขายพี่น้อง ไปหาเพิ่นนำกันพี่น้องเนาะสิได้หรือบ่ได้พี่น้อง ไปติดตามรับชมกันพี่น้อง มากับหมาหมดพี่น้อง หม้องเพิ่นเอาเลยพี่น้องนี่ว้าโต ห้อยเพิ่นเอาเนาะ ห้อยเพิ่นเอาเห็ดปวกบ่พี่น้อง ก็คิดฮอดสาวจิตอยู่พี่น้องเพราะว่าเพิ่นก็มักหาหูหาเห็ดเนาะเพิ่นมาอยู่บ้านจัก ได้ห้าหกเดือน เพิ่นก็มาหาเห็ดเพิ่นก็ อยากมาพี่น้อง เพิ่นไปกรุงเทพก็ได้มาผู้เดียวเนาะคิดฮอดเพิ่นอยู่เนาะ เพิ่นมักหาอยู่หาเห็ดคือกัน ขุดจิดอกจินายจิรอเพิ่นว่า แต่ช่วงเพิ่นไปเห็ดปวกบ่ทันได้ออกพี่น้องเอ้ย พอแล้วพี่น้องพอแล้ว ย่างออกที่ออมแดนพี่ หม้อในหัวหน้านี่ นี่เถียงก็ได้ ย่างมาเห็นพอดี ย่างจนเมื่อย ไอ้เพิ่นหลอกใหญ่เนาะ เฮ็ดปวกนี่หลอกใหญ่แท้
เบิดเท่านี้
ในเทิงพุ่นก็มี มาเด้อสจิตเด้อมาเก็บเห็ดนี่ ไปกรุงเทพบ่ได้เก็บเก็บเห็ดได้ นี่พี่น้องเบิ่ง เห็ดปวกหมวกในใกล้ๆเที่ยงนี่นะ นี่หมองขวดเอ็มร้อยนะ
เฮ็ดแบบเป็นรถ
มันก็ออกไกลเลยนี่นี่ดอกนี้ก็ได้ กำลังขึ้นมาพี่น้อง นี่ ย่างเข้ามานี่เลย มาเบิ่งนี่นี่ไปตามมีแต่ว่า
เฮ็ดสี่เฮ็ดของตัว
ในในหันน่ะปวดแป้นนี่ดิหันน่ะ หอมกลุ่มๆอยู่ อืม เก็บเห็ดเด้อเธอจิตเด้อ เห็ดปวกเห็ดปวก มาพี่น้องมา
เห็ดมันออกในตัวผู้เห็ด
นี่ ดอกใหญ่เลยเนาะนี่ นี่หาหกดอกพี่น้อง
ไปเลยเห็ดดอกใหญ่เลย
พวกไอ้ย้องน่ะก็ได้เลยดอกใหญ่ๆกันนะ กาดใหญ่ๆ
กูเห็นเขาอ่านเขาเห็น
เอ้ยพี่น้องเอ้ยหาออมทิศออมเดนมันอยู่นี่นี่ พี่น้องเห็ดปวก อ่ะสจิตมา นี่ บ่เห็นดอกนี่พี่น้องนี่ถือได้ ฮะ เออ แม่นเถอะบ่คือหอมกลุ่มๆเนาะ มาพี่น้องมา เก็บเห็ด เห็ดปวกแล้วสจิต นี่พี่น้อง ไปออมทิศออมแดนพี่น้องเอ้ยไปเลาะพูนเลาะป่าเลาะโขก ถ้าจิตเพิ่นก็มักหาเด้พี่น้อง แต่ช่วงเพิ่นอยู่บ่ค่อยออก มีคนจับกล้องให้พี่น้องเอ้ย โอ้ตาย อืม โอ้ตายแล้ว อืม นี่พี่น้อง นี่มาเอาครั้งนี้เนาะ นี่พี่น้องนี่ เห็ดปวก มาพอสิได้ขายพี่น้องเอ้ย นี่เรานี่พี่น้อง นี่ นี่ก็มีพี่น้องนี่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 พี่น้องพี่น้องนี่นี่ นี่นี่นี่ นี่พี่น้องนี่ จุ้มเลยพี่น้อง เก็บเห็ดเก็บเห็ด มันได้สจิตเด้อ กินหอดสจิตอยู่พี่น้อง เราได้อยู่เขาบอกนั่นนี่เนาะ อืม มาตุนไปหล่อห้าบักไก่นะพี่น้องไปทางพูนเนี่ย ทางป่าทางพูนก็บ่มีพี่น้องมา ย่างเข้ามาสวน ย่างเข้ามาหน้ามาเห็น นี่เที่ยงกับบ่ได้ใกล้กันพี่น้องกับ หมองเห็ดปวกเนาะ อืม นี่มาทางเขาหน้าพี่น้อง นี่ก็เป็นเที่ยงก็บ่ได้ใกล้พี่น้อง นี่พี่น้องนี่โอ้ย นี่พี่น้องนี่ เจอเดี๋ยวพี่น้องนี่นี่ มาพี่น้องนี่ กำลังแตกขึ้นเอาอยู่เอาหยาอยู่พี่น้อง นี่พี่น้องนี่ มามามาพี่น้องมา เด้อสจิตเด้อ อุ้ยไฟถือกล่องพี่น้องเลย อืม นี่ก็มีพี่น้องนี่ ไปเหม็นมาตุนถือกี่นี่ แตกสับ โธ่อยู่ไฮ่อยู่นาพี่น้องเอ้ย ให้เจ้าจิตมาหานำนี่เนาะ แต่เราสิเต้นโดเต้นดงพี่น้อง งามพี่น้อง ต้องหาให้คักๆพี่น้องเดี๋ยวมัน เราหาบ่คักก็สิบ่เห็นเนาะ สิเปิดหาคักๆ ว่าตุนไปอ้อมถิ่นอ้อมแดนพี่น้องเอ้ย มาเห็นอยู่นี่ เลยจับกล่องเลยซะพี่น้อง เลยจับกล้องถ่ายพี่น้องเบิ่งชีวิตบ้านเฮาตอนไปไกลๆก็บ่ได้ถ่ายพี่น้องเพราะว่ามันบ่ค่อยมีเนาะก็เลยมาเห็นอยู่นี่ก็เลยพาพามาถ่ายพี่น้องให้พี่น้องเห็นแบบนี้อยู่นี่ก็มีพี่น้องนี่นี่อืมนี่พี่น้องเบิ่งบ่คักบ่เห็นเด้พี่น้องเธอจิตอยู่เด้เธอสิเต้นโดเต้นดองเราเห็นพี่น้องเอ้ยมันสิญาติผู้เดียวดอกเบิดแล้วพี่น้องนี่พี่น้องได้ประมาณส่ำนี้เนาะหมู่เดียวแต่ก็พอปลาตุนเอามาพร้อมพี่น้องอยู่ในเถียงเนาะปลาตุนบ่ไหลดอกก็มาไหลอยู่ในเถียงนี่พี่น้องเป็นย่างมาไกลหนึ่งพอปลาตุนก็แม่ปลาตุนเอามาอยู่อยู่ในเถียงยารจิตปุถจิตเนาะไปรอไปใกล้ๆหนึ่งพี่น้องมาออกนี่หัวหน้านี่นี่เถียงพี่น้องมาตุนก็ไปรออ่อนพูนทั้งพูนรอจนเมื่อยพี่น้องมาได้มาได้อยู่ในเถียงนี่จังใดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อฝากติดตามมาตุนพระจิตพาแซ่บเนาะบ่ได้พาพี่น้องมากินมาแซ่บพี่น้องมาพามาหาเห็ดปวกพี่น้องงามๆสำหรับคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้นะพี่น้องเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์นะพี่น้องเนาะฝากติดตามเป็นกำลังใจมาตุนพระจิตพาแซ่บเด้อบ๊ายบายก็จบไปเพียงเท่านี้เนาะ